สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเล็กมือระเบิดกับเกมฟาร์มนะครับ ฟาร์มในตำนานกันเลยทีเดียว อ่า เรามาเล่นดูกันเลย อย่างแรกให้เราเก็บไข่ได้สามฟอง อ่า ไข่เราจะได้จากแพนกวิน ให้แพนกวินกินปลา อ่า และแพนกวินจะหิว หิวยากเกิน อ่า ได้ไข่แล้วหนึ่งลูก อืม แพนกวินนี่เดอะวีอาร์เหลือเกิน เอาต้องเอาไปขาย อ่า ได้ไข่สามลูกแล้ว ตึ๊บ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 ยังไงนะ โอเค อ่า อ๋อเหลืออีกลูกหนึ่ง อืม จะทันไหมเนี่ย ได้แล้ว โอ้โห เกือบไม่ทัน ไปกันต่อ อ่า ถ้าอันนี้เป็นเวอร์ชันไม่ สำหรับ ไอ้นี่นะครับ มันก็ จะภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับ เอาได้อยู่ มีหมี มีหมี ได้ยินเสียงหมี จับหมี เอาหมีไปขาย เอาหมีไปขาย ไป หมีกำลังถูกเอาไปขาย เราอยู่ ไม่โคโลกเหนือก็โคโลกใต้ครับ เลี้ยงมันวินเอาไข่มากิน โอ้โห ช่างโหดร้าย เพนกวินนะไม่ใช่ไก่ รถมาแล้ว โอ้ไม่ตัวไม่ตัว ต้องการไข่แปดเพนกวินสองหมีมาอีกแล้ว อู้อ้าว ฝันอะฝันไปเถอะเพื่อน ขายหมี ปั๊ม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 เออภาคนี้เหมือนกับเล่นในคอมแล้วถึงภาพจะไม่ค่อยสวยแต่ก็ โอเคก็เล่นได้อยู่ แต่รู้สึกว่ารถจะมาเร็วกว่าปกติ เพนกวินสี่ตัว เช็ดเค ขาดอีกตัวเดียว รีบๆมารีบๆมา ไข่ได้แล้ว ก็ขาดเพนกวินอีกตัวหนึ่งได้แล้วอ่าได้แล้ว อ่าด่านต่อไป ทีนี้ต้องมีเครื่อง ฟักทำแป้ง ไข่เพิ่งรู้แน่ๆว่าไข่ทำแป้งได้ ไป โอเค หนีไปไหนหมด มาแล้วพูดถึงหมีหมีก็มาไหนว่าชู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 เออเกือบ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  ไป มีผลิตผลจากหมี ทำให้เรามีตังค์ หมีมาอีกแล้วหมีมาอีกแล้ว อือ ไปเอาหมีไปไข ไข่ได้แล้ว ตอนนี้เราต้องการ โรงโม่แป้ง หมีมาหมีมาเร็วๆๆต้องการหมีนี่แหละ ตัวทำเงิน ไป ก่อนที่อาหารจะหมดรีบๆมาเนอะ โอ้โอโอ้โอ ทันไหมทันไหม ทันทันครับทันทัน ไป เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมเล่นให้ดูแต่เพียงเท่านี้ครับส่วนใครที่อยากเล่นเกมในตำนานเกมนี้เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับสวัสดีครับ